ล้านนะครับ แต่ว่ามีโครงการที่ยังไม่มีความพร้อมต้องถอนไปหลักๆของ
ยี่สิบเอ็ดเนี่ยนะฮะจะพาท่านไปดูแล้วจะเรียนท่านว่าเรายังขาดเงินที่ท่านอนุมัติไว้ยังขาด
ด้วยตอนนี้ขอปรับยอดลดลงเหลือ สามสิบสอง ล้านนะครับ
จากเจ็ดสิบสอง
แต่พร้อม
งบประมาณนี้มันมันประมาณการไว้หลายปีแล้วมันยังยังเหมือนเดิมไหมครับ
ก็เหมือนอย่างว่าได้รีไว้ไปเนี่ยก็คงใช้แบบใช้เท่าเดิมครับ
ครับหรือว่าทุ่งสำริดเหรอฮะอยากให้น้ำมันท่วมอยู่ตอนนี้ไอ้โนนแดงพิมายปะทายชุมพวงเมืองยางเนี่ยทำยังไงจะแก้ปัญหาได้เรามีโครงการพวกนี้ไหมครับเพราะว่า
ที่ตอนแรกก็ตั้งใจว่าจะเสนอแต่ว่าเรื่องความพร้อม
ยังไม่พร้อมใช่ไหมครับยังไม่พร้อม
ครับ แต่ตอนนี้ก็ครับ
แต่ทีนี้ไอ้ห้วยลำน้ำเค็มเนี่ยเราที่ที่พิมายเหรอครับ
ส่วนหนึ่งนะครับ อีกตัวหนึ่งก็จะทำคลองส่งน้ำลำห้วยลึก ซึ่งตอนนี้จะผ่านตำบลลังกาใหญ่ตำบลโบสถ์ไปถึงตำบลตะสุกที่อำเภอชุมพวง สิบสอง ล้านครับ มีความพร้อมครับ
ครับผมความพร้อมต่อไปไอ้พัฒนาลุ่มน้ำลำตะคองแก้ไขปัญหา
โครงการพัฒนาลุ่มน้ำลำตะคองนี่เพื่อแก้ปัญหาภัยแล้งและอุทกภัยที่แล้วมานี่ในส่วนของลำตั้งแต่ ท้ายเขื่อนลงมาเลย
ครับ
ครับตั้งแต่อำเภอสูงปากช่องสีคิ้วสูงเนินขามทะเลสอลงไปถึงมูลเลยครับ
ไปทะลุ
นะครับทุกท่าน ไม่ตรงกัน
สายแยกทรสองอำเภอเฉลิมพระเกียรตินะครับ
เอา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 
ก่อสร้างถนน เก้าจุดสิบเอ็ด นะครับ ก่อสร้างถนนตามผังเมืองหลวงสายสายงองูนะครับ
อันนี้ช่วงจากไหนถึงไหนเนี่ย
จากแยกเอ่อ